สวัสดีเพื่อนๆครับผม วันนี้เดี๋ยวผมมาพูด ถึงข่าวที่กำลังดังเลยนะทุกคนที่วัยรุ่นรวมกลุ่มยกพวกต้องเรียกว่ายกพวกนะครับ มาจะทำร้ายนะครับหนุ่มนครปฐมนะครับ ก็คือเป็นข่าวดังตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็วันนี้ในมุมผมฟัง หลายๆคนพูดนะมันก็มุมใครก็มุมมันนะแล้วแต่ แนวคิด ของแต่ละคนนะครับแต่ในมุมอีกในมุมของผมนะครับก็คือ ถ้าณเวลานั้นเราไม่เกิดนะครับ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับพอเกิดแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ น้องที่เสียชีวิตด้วยนะครับ แต่ถ้าเวลานั้นนะครับ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยนะครับ ทั้งน้องผู้ตายกลุ่มผู้ตายแล้วก็คนที่ทำร้าย คนที่เป็นมือฆ่านะต้องเรียกว่ามือมีด <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับต้องเรียกว่ามือมีดนะครับ ก็อาจจะมี ปัญหากันมาอาจจะบริเวณนั้นนะครับ ก็คือ น้องเป็นคนนครปฐมแล้วก็ขับรถไปหาแฟนนะตามข่าว ไปเจอเฉียวกับ น้องอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเกิดมีปากมีเสียงกันนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยกพวกมาตามถึงหน้าบ้านนะครับ ก็คือจ้องจะมาทำร้ายแหละนะครับ ก็คือในมุมของเด็ก น้องๆ6คนเนี่ย คือถ้าเราฉุกคิดนิดนึงนะครับ คือปัญหามันจะไม่ลามถึงขนาดนี้นะครับ คืออารมณ์ การโมโหเนี่ย ตรงนั้นน่ะถ้ามีปากมีเสียงแล้วชกต่อยอ่ะตรงนั้นน่ะจบเลยนะครับ แต่ทีนี้เราไปตามพวกมาแล้วก็มาจ้องจะทำร้ายเขานะครับ ก็ผิด อันนี้ก็ผิดในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนน้องผู้ที่ไปใช้มีดแทงเขาเนี่ยก็ผิดในมุมหนึ่งนะครับ คือความคิดผมนะครับ ถ้าน้อง ฉุกคิดนิดนึงนะครับ ไม่ใจร้อนไม่ถือมีดออกไปแทงเขานะครับ ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ ลองฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยเขาเข้ามาทำร้ายเราในบ้านเนี่ยนะครับ ก็โอเคเราหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ไปแทงเขาเนี่ย อันนี้โอเคมันจะ หมดข้อกังขานะครับ ก็คือเขาเข้ามาทำร้ายเราจริงๆ แต่ทีเนี้ยเขามากว้างอะไรก็ตามเนี่ยน้องอาจจะโมโหนะน้องอาจจะโมโหแล้วก็ออกไปทำร้ายเขา ก็อีกโมเมนต์หนึ่งนะครับ แต่คือความคิดผมถ้าเราอยู่ในบ้านนะครับเขาไม่ได้เข้ามาในบ้านเรามาทำร้ายเรา นะครับ แล้วเราไม่ได้ไปแทงเขาเราก็ไม่ได้เกิดแบบนี้นะครับ เพราะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ ความคิดผมมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ ถ้าเราออกไปแล้วเราไปแทงเขาตายเนี่ยคือเราติดคุกแน่นอนนะครับแต่จะติดนานติดช้าติดนานติดหลายกี่ปีเนี่ยก็แล้วแต่กระบวนความ ทางกฎหมายนะครับ คือผิดแน่ๆนะครับ ผิดแน่ๆแต่คือในเคสเนี่ยเราเห็นใจนะว่าน้องเอ้ยน้องออกไปป้องกันตัวเองนะ แต่คือในมุมการป้องกันตัวเอง คือวิ่งไปแทงเขา ก็โอเคเนี่ยมันดู แย้งย้อนนิดนึงแต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาทำร้ายเราในบ้านเนี่ยเข้ามาในบ้านเลยนะมากระทืบเราในบ้านแล้วเราใช้มีดสวนเข้าไปเนี่ยโอเค อันนี้เราอาจจะ ในมุมทางด้านกฎหมายเราอาจจะ ความผิดอาจจะน้อยลงนะครับแต่ก็เห็นใจนะบางครั้งนะครับความคิดณเวลานั้นเราไม่รู้ว่าน้องคิดอะไรนะครับ ก็ออกไปทำร้ายเขาจริงๆก็ เห็นว่าใช้ไม่รู้ว่าข่าวจริงมาที่ใช้ผ้าพันมือก็ น้องใจดิบใช้ได้นะครับเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ คนทั่วประเทศไม่สงสารน้องคนตายนะครับแต่สงสารคนที่ทำร้ายน้องจนเสียชีวิตนะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะอันนี้ในมุมของผมนะก็อยากอันนี้ขอให้เป็น เหตุการณ์ที่สอนเตือนน้องๆนะครับที่ใจร้อนไม่ว่าจะเป็นน้องที่ฝ่ายเยอะกว่าหรือว่าน้องที่ ใจร้อนนะครับพอออกไปพอมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้คือ มันร้ายแรงมากแล้วเราจะหมดอนาคตด้วยน้องเพิ่งอายุ20กว่านะอนาคตนะสดใสแน่นอนนะครับก็ขอให้คลิปนี้ เหตุการณ์นี้ ข่าวนี้เป็นข่าวที่เตือนน้องๆนะครับผู้ชายต้องผ่านเหตุการณ์นี้มาเกือบทุกคนนะครับ สำหรับผู้ชายนะผมก็เคยผ่านแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเราใจเย็นได้ก็ใจเย็นนะครับถ้าเราคือนาทีนี้ไม่มีใครกลัวใครทุกคนนึกออกไหมไม่มีใครกลัวใครเลยนะครับมีมือมีเท้าเท่ากันนะครับก็ใส่กันเละนะครับคนมีเยอะกว่าก็อาจจะไม่มีอาวุธคนน้อยกว่าก็อาจจะมีอาวุธนะครับก็เท่ากับเสมอนะแต่ทีนี้มันเกิดมีการตายเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โหมันร้ายแรงนะครับต้องบอกว่าร้ายแรงนะครับน้องก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดแบบนี้นะเพราะน้อง ฟังจากข่าวแล้วน้องก็เสียใจนะครับที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งตายนะแต่ณเวลานั้นนะคงแบบยั้งมือไม่ได้แล้วอ่ะคือมันไปสุดแล้วครับก็มีข้อคลิปมันจะมีคลิปที่ออกไปแล้วก็เขาก็รุมทำร้ายแล้วก็น้องก็คนเดียวอย่างเงี้ยก็น่าเห็นใจนะครับแต่ถ้าน้อง ใจเย็นนิดนึงไม่ออกไปนะครับก็ ไม่น่าจะมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าก็ฝากน้องๆนะครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้ นะครับก็ขอให้ใจเย็นนะครับเพราะเหตุการณ์นี้โห เรียกได้ว่าคนเสียชีวิตก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เสียใจนะครับทางฝั่งผู้ตายก็พ่อแม่ก็เสียใจทั้งฝั่งกระทำ ฝั่งที่กระทำเขาพ่อแม่ก็เสียใจนะเพราะหมดอนาคตเหมือนกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เราก็พูดประมาณนี้นะ ผมไม่ได้เป็นญาติหรือว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับก็คือมาในมุมของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาว่าขอให้อะไรใจเย็นแล้วนะครับ อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวนานไปบ๊ายบาย <laughs> ไปวิ่งต่อก่อน